สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งของวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันนี้คลิปแรกแม่เพนได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมของ 6 สำนักนะคะ ก็คือของพ่อเกรียง อาจารย์ไสว และสี่เซียนนั่นเองนะคะ คลิปแรกลงให้ไปแล้วเนาะ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกด้วยกันนะคะ ก็จะมี 5 สำนักก็คือของตาปากน้ำโพ เขาฝากมา หมอดูเลขเด็ด สุดใจพารวย แล้วก็แม่ลิ้วพารวยนั่นเองเนาะ ถ้าผู้ใดรอคอยของอาจารย์ใดสำนักใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ผู้ใดติดตามหรือว่าชอบแนวทางของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นั่นนะเนาะค่ะ FC ทุกๆ อย่างที่แม่เพนเอามาจากทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกสำนักมานำเสนอให้กับ FC ทั้งช่องก็ให้เพื่อไปเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
แม่ล้างขี้ให้
กะหลังจากที่ได้นำเสนอคลิปแรกให้ไปแล้วเนาะ เฮามาเบิ่งผลงานของ 5 สำนักกันก่อนนะคะ สำหรับผลฮานอยวันที่ 28 เมื่อวานนี้นะคะ ผลนอยพิเศษบนออก 488 เบิ้ลเนาะ ล่างออก 56 ส่วนฮานอยปกติบนออก 634 ล่างออก 53 ส่วนฮานอย VIP บนออก 043 ล่างออก 05 นะคะ นี่ค่ะ เฮามาเบิ่งนะคะว่า เมื่อวานนี้ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ วิ่งรูดมา 1 ฮานอยนะคะ FC ก็คือมาฮานอย VIP นะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ส่วนของเขาฝากมาวิ่งรูดของเพิ่นมาทั้ง 3 ฮานอยเด้อจ้าเนาะ พิเศษปกติและ VIP มาหมดทุกฮานอยเลยนะคะ ส่วนตัวจับคู่เนาะ ผิดพลาดสลับตำแหน่งกันนะคะเนาะ จากปกติมาออกฮานอย VIP เนาะ 5005 ค่ะ
แล้วเขาใช้สาวคนแทงมาเรียว
ไปถามพ่อ ส่วนของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดเนาะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดวิ่งรูดมานะคะ มา 3 2 ฮานอย
พ่อไม่ได้ยินเสียง
จับคู่ให้บ่เข้า ระบายสีเล่นเลย รอเลย ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยรวมก็วิ่งรูดมา 1 ฮานอยนะคะ มา 2 ฮานอยเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า ให้ 42 เลขออก 43 นะคะ ออกปกติกับ VIP เนาะ ส่วนของแม่ลิ้ววิ่งรูด3กับ0 3มา2ฮานอย0มา1ฮานอยแต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะ กา ถ้าได้ผลงานของ5สำนักแล้วมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่29วันนี้กันต่อเลยนะคะ กาจะเป็นฮานอยแยกก่อนเนาะฮานอยแยกของวันนี้ของตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างนอยพิเศษให้มา7กับ0บนล่างนะคะวิ่งลูดให้มา7กับ0บนล่างจับคู่ชุด2ตัวมี78 71 08 01ชุด3ตัวบนมี701กับ078เนาะส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่9กับ2บนล่างจับคู่ที่99 92 29 22นะคะส่วนชุด3ตัวบนให้มา922แล้วก็299มาต่อฮานอย VIP ตาให้รูด2กับ5บนล่างจับคู่ชุด2ตัวมี24 27 54 57นั่นเองค่ะเนาะฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้ส่วนเมื่อวานเนาะของตาวิ่งลูดเข้า1ฮานอยแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเขาเด้อจ้ะเนาะ ค่ะเข้าฮานอย VIP 1ฮานอยส่วนวันนี้ก็ได้มาแล้วรอแคปหน้าจอเด้อจ้ะ มาเอาของเขาฝากมากันเลย สำหรับแนวทางฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้นอยพิเศษให้รูด9กับ0จับคู่ชุด2ตัวมี96 97 06 07ส่วนชุด3ตัวบนให้907กับ096มาต่อฮานอยปกติให้รูดที่3กับ4บนล่างจับคู่ชุด2ตัวมี38 39 48 49ชุด3ตัวบนให้มี349กับ438ส่วนฮานอย VIP นั้นให้รูดที่0กับ1จับคู่ชุด2ตัว มี06 07กับ16 17นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะของเขาฝากมาเนาะ ก็ วิ่งลูดเข้าทั้ง3ฮานอยเลยเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเข่านะคะ FC เนาะเสียดายเนาะ FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยแยกของวันที่29เนาะ ฮานอยแยกสำหรับ คนทุนน้อยเนาะของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมานะคะ ลูกอย่าทำเสียงดังพ่อทำคลิปอยู่
ไม่เข้าใช้ฉากแสดงว่าหรือยัง
จะดูทำไมออกไปดูข้างนอกสินั่นน่ะเขาทำอะไรอยู่กันข้างนอกหั่น
ไม่รู้
นั่นเสื้อไปโดนเมจิหมดแล้วนั่นน่ะ แต้มเสื้อทำไมมันสกปรก คำแพงแกงส้มยุ่งมากเลย อ่ะไปต่อนะคะ FC มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ ของตาให้วิ่งลูดบนล่างมา 9 กับ 2 3 ฮานอยเนาะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 92 94 97 99 22 24 27 แล้วก็ 29 นะคะ อันนี้เป็นฮานอยรวมของตาวันนี้นะคะ ส่วนเมื่อวานตาจับคู่ให้ชุยไปหนึ่งแต้มเนาะค่ะ คันสี่มี 43 นี่เขาสองฮานอยนะคะ FC ไม่เป็นไร วันนี้เอาคืนใหม่นะคะ ฮานอยรวมของตาวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้ 9 กับ 2 จับคู่ชุด 2 ตัว 92 94 97 99 22 24 27 แล้วก็ 28 นะคะ มาต่อที่ของใครเอ่ย สุดใจพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 6 เม็ดเดียว 3 ฮานอย จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 62 67 69 42 47 แล้วก็ 49 นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวานของสุดใจพารวยก็หลุดนะคะ จับคู่ก็หลุด วิ่งรูดก็หลุดเนาะ วันนี้เอาใหม่ วิ่งรูดมา 6 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัวมี 62 67 69 แล้วก็ 42 47 และ 49 นะคะ คำแพง อย่าทำเสียงดัง กำลังดื้อค่ะ FC ดื้อแห้งๆ ค่ะ บ้าน กำแพงบ้านนี้ลายเบิด เอาเมจิไปเขียนไปขีด ห้ามก็ห้ามบ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นจะเขียนหนังสือ เพิ่นว่า โพดแล้ว บอก อย่าไปทำลูก มันจะพัดมือเด้ อย่าหันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวกระดาษแม่จะปลิว ไปหันหน้าไปทางใหม่ไป พัดลมนะ อ่ะ ไปต่อนะคะ FC มาเอาของพ่อหมอดูเลขเด็ดกันค่ะ สำหรับแนวทางฮานอยรวมวันนี้ของพ่อ
หันมา
โอเค ได้แล้ว พอแล้ว
ไม่ดูนะ
<laughs> ช่างมันลูก วันนี้พ่อหมอดูเลขเด็ดให้วิ่งรูดบนล่างมา 7 กับ 8 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 71 72 73 81 82 83 นะคะ มี 6 คู่เหมือนเดิมเนาะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ ติดต่อโดยตรงหาพ่อได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะ 0846375116 ค่ะ โทรเนาะ เบอร์โทรติดต่อ คำแพง จะร้องทำไมเสียงดังหนวกหู เนี่ย ยังบอกยังเฮ็ด เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวแม่แสตีก้นนี่เว้ายากโพดดอก บอกยากค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพ่อหมอดูเลขเด็ดจับคู่ให้หลุดนะคะ บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 7 กับ 8 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 71 72 73 81 82 83 นะคะ
ถามคุณแพงอ่ะ
อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ FC เตรียมตัวมาปิดคลิปด้วยของแม่ลิ้วพารวยนะคะ แม่ลิ้วพารวย วิ่งรูดบนล่างให้มา 5 กับ 7 จับคู่ชุด 2 ตัวชุดเน้นก็คือ 57 36 38 45 47 ชุดรองมี 37 56 67 และ 78 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เนาะของแม่ก็วิ่งรูดมาทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ จับคู่ให้หลุดนะคะ ส่วนวันนี้แม่ให้วิ่งรูดบนล่างมา 5 กับ 7 ชุดเน้น 2 ตัวก็จะมี 57 36 38 แล้วก็ 45 47 ชุดรอง 37 56 67 และ 78 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางมาฝากมาต้อน FC ทั้งหมดห้าสำนักเนาะค่ะ กะวันนี้เฮาก็ได้อันแนวทางของทุกเซียนทุกอาจารย์ ครบทุกอาจารย์เด้อจ้ะเนาะ มีสองคลิปด้วยกันนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ก็เบิ่งแต่ละคลิปให้จบคลิปเนาะค่ะ ว่ามีของอาจารย์ใดแน่ สำนักใดแน่เนาะ อ่ะ วันนี้ได้แนวทางไปแล้ว แม่เพ็ญขออวยพรให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางใดๆ เนาะ ที่แม่เพ็ญเอามานำเสนอ ก็ขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ